วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์เมืองเชียงใหม่ วัดอุโมงค์หรือวัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์ วัดนี้สร้างขึ้นในราวปีพ.ศ. 1839 ถึง 1840 สันนิษฐานว่าคงมีความเกี่ยวข้องกับวัดอุโมงค์ที่อยู่เชิงดอยสุเทพ ซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระมหาเถรจันทร์ ท่านเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงว่ารอบรู้ในหลักธรรม อาจจะเป็นไปได้ว่าวัดอุโมงค์แห่งนี้เป็นวัดที่ท่านพระมหาเถรจันทร์มาบวชและจำพรรษาอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนที่จะไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอุโมงค์เชิงดอยสุเทพ จึงมีชื่อเรียกกันว่าวัดอุโมงค์เถรจันทร์ โบราณสถานสำคัญคือวิหาร เจดีย์ประธาน และเจดีย์ราย วิหารมีลักษณะอาคารแบบพื้นเมืองล้านนา มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยกฐานสูง มีการย่อเกล็ดหรือลดมุก ด้านหน้า2ครั้ง ด้านหลัง1ครั้ง สอดคล้องกับการลดชั้นของโครงสร้างหลังคา ด้านหน้า2ชั้น และด้านหลัง1ชั้น มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผาแบบเรียบที่เรียกว่าดินขอ ในภาษาพื้นเมืองเหนือ ประดับช่อฟ้านาคสะดุ้งด้วยกระจกสีอย่างสวยงาม หน้าบันเป็นโครงกรอบไม้ที่ประดับด้วยลวดลายรูปดอกไม้ และเครือเถา พร้อมประดับด้วยกระจกสี มีบันไดทางขึ้นวิหาร2ด้าน คือทางด้านหน้า และทางด้านข้างทางทิศเหนือ บันไดทางขึ้นด้านหน้าประดับปูนปั้นเป็นรูปสิงห์จำนวน2ตัว เจดีย์ประธานตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของวิหาร มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ตั้งอยู่บนผังฐานเขียงสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ชั้น ต่อด้วยฐานเขียงย่อเกตที่ประดับเส้นลวด4เส้นที่ท้องไม้ รองรับชุดฐานบัวคว่ำบัวหงาย8เหลี่ยม เหนือขึ้นไปเป็นชุดบัวถลาในผัง8เหลี่ยมลดหลั่นกัน3ชั้น ต่อด้วยชั้นบัวคว่ำบัวหงาย8เหลี่ยม รองรับบัวปากระฆังและองค์ระฆังกลม เหนือขึ้นไปไม่มีบัลลังก์แต่ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น เป็นรูปกลีบบัวคว่ำบัวหงายและเกสร ถัดขึ้นไปเป็นปล้องไฉนปลียอดและฉัตร จากรูปแบบโดยรวมของเจดีย์องค์นี้กำหนดอายุอยู่ในช่วง 500-600 ปีมาแล้ว เจดีย์รายตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของวิหาร สันนิษฐานว่าเป็นมณฑปยอดเจดีย์น่าจะเป็นรูปแบบที่ผสมผสานระหว่างมณฑปแบบพุกามกับเจดีย์ทรงระฆังกลมแบบล้านนา โดยมีเรือนธาตุสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ประดับซุ้มจระนำทั้ง4ด้าน ที่พิเศษคือด้านทิศตะวันออกจะมีซุ้มจระนำที่ยื่นออกมามากกว่าด้านอื่นๆ พร้อมทั้งมีฐานอาคารยื่นยาวออกมาควบคู่กัน สันนิษฐานว่าด้านนี้น่าจะมีหลังคาคลุมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชา ดังเช่นอาคารแบบพุกาม